ก็ดีแล้วผมก็
เฮ้ยผมนึกได้แล้ว เดี๋ยวต้องไป ฝากไว้หน่อยนะ ไอ้คงดูแลเด็ก ติดเอดนะ
อืม
อันนั้นนะห้องเรียนสำหรับนักศึกษาลูกศิษย์เราอย่างดีเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวไป เวลาจะสอนคุณธรรมจริยธรรมนะ
อืม
ไปสอนอย่างเงี้ยพวกนี้จะสอนได้ดีกว่าครู นี่เวลาคิดอะไรผมก็จะคิดถึงนี่
ซึ่งผมอีกเรื่องใหญ่สองเรื่องที่ทำอยู่หลายปีแล้วคือ มันจะมีตอนนี้ในมูลนิธิสมเด็จยันโต ร่วมกับทาง ส่วนหนึ่งก็เหมือนกับงานวิจัยต้นน้ำที่มารับทำเรื่องไม่ใช่รับทำคือเราทำเรื่องสวัสดิการเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า มา6 ปี แต่ว่าในส่วนที่เราทำเนี่ยนั่นก็คือ พยายามที่จะสร้างความเป็นรูปธรรมในการที่จะให้กองทุนสวัสดิการเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า คงอยู่ ตอนนี้นำร่องที่วนอุทยานถ้ำเขาวง ซึ่งอยู่ที่อุทัย แล้วก็ช่วงผมเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งก็ชวนกันออมทรัพย์และตั้งกองทุนเจ้าหน้าที่ไว้6 ปีก็ประมาณ100,000แต่ว่าที่อื่นในเขตรักษาพันธุ์หรืออุทยานหรือเขตห้ามล่าที่อื่นจะไม่มี ก็จะรอสมมติว่าผมลาดตระเวนแล้วผมปะทะกันผมบาดเจ็บ ผมก็ต้องรอการช่วยเหลือจากกรมอุทยานมูลที่เขาใหญ่มูลที่สืบมูลที่ รอยต่อ5 จังหวัด แต่นี่ผม6 ปีที่มาอยู่ที่วนอุทยาน ก็เลยใช้วิธีการ ระดมทุนจากพี่น้องที่ทำกิจกรรม ก็จะเติมอย่างเช่น เราขายเสื้ออย่างเสื้อที่ใส่อยู่ ที่ผ่านมาหลายปีอย่างเสื้อทาครั้งที่1เนี่ยก็จะให้เขาตัวละ20 บาท ก็คือจะหักเข้าโดยขายที่วนอุทยานแล้วจัดงานคอนเสิร์ตเพื่อระดมทุนเข้า แล้วส่วนหนึ่งก็คือ จาก งานเปิดหมวกงานอะไรเนี้ยออกไปแล้วก็ขายพวก พืชผักปลอดสารในกรุงเทพเราก็จะไปจัดงานที่ในกรุงเทพ ช่วงหลังมาก็จะมีบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่เชิญเราไป บริษัทบริหารสินทรัพย์แต่ว่าไม่ได้ให้ตังค์เราไปนะให้เราเอาของไปขายเอาเสื้อไปขาย เราก็เลยทำทั้งเรื่องงานเขียนหนังสือก็จะมีงานเขียนออกมาแล้วก็ไปขายแล้วก็มีเสื้อ แล้วก็ระดมเป็นกองทุนสวัสดิการในส่วนขององค์กรเราที่เติมเต็มให้กับ ให้กรมอุทยาน แล้วก็โยงต่อไปถึงเรื่องคุยเรื่องงานสวัสดิการที่ในระดับประเทศอะไรเงี้ยอันนี้กำลังเริ่ม นั่นคืออีกส่วนหนึ่งงานที่เราทำแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือรูปธรรมคนทำงาน ช่วง6 ปีมานี้ก็คือตัวผมเองก็เลยทดลองทำเป็นกรณีศึกษาว่าผมทำงานเนี่ยผม ไม่ขอรับ งบลอง6 ปี
อืม
แต่ว่าผมจะต้องมี พืชผัก หรือพืชผลทางการเกษตร ที่เราทำเรื่องกสิกรรมต้นน้ำออกขายตอนนี้ก็มีอยู่
อืม
2-3 เรื่องที่เราสามอย่างก็คือเรื่องมะขามเปียกนะปีละครั้งแล้วก็ตะไคร้ แล้วก็กล้วย ที่เรามีข่าที่ขายตามท้องตลาด ตอนนี้เราก็เลยทดลองแล้วก็หล่อเลี้ยงกลุ่มเรา มาได้ ก็หลายปีอยู่ 4-5 ปีแล้ว
มีกี่คน
ตอนนี้กลุ่มเรามี23คน ก็เป็นกลุ่มที่เหมือนกับ รวมกัน มีทั้งส่วนของข้าราชการ มีตำรวจมีครูมีหมออะไรเงี้ยที่รวมเป็นกลุ่ม
อืม อืม
มีนักพัฒนา แต่ว่าของเราจะไม่มีเวลาจัดกิจกรรมหรือทำงานไปลงพื้นที่เราจะไม่มีค่าตอบแทนให้เขาแต่ละคนก็ต้องหาวันว่างมาหลักๆก็จะมี 4-5 คนที่ลงพื้นที่
อืม
นั่นคือสิ่งที่กำลังทดลองอย่าง
น่าสนผมว่าอันนี้น่าสนใจมาก
หนักหมายความว่า ผมจะลองดูว่าตั้งเป้ากันไว้ว่า12 ปี
อืม
ในองค์กรที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ยมันสามารถเดินไปได้ด้วยตัวเองไหม
อืม
ทุกวันอย่างณวันนี้คือเราอยู่ได้ด้วยหนังสือที่เขียนแล้วก็ขาย แล้วก็เสื้อที่เราทำ
อืม
ครับ ส่วนแล้วก็ออกเล่นดนตรี เปิดหมวก นี่ ก็ มันก็จะมีกลุ่มพี่น้องเครือข่ายบิ๊กซีตั้งแต่นครสวรรค์นะครับ ถึงภาคเหนือให้เราไปทำจัดกิจกรรมเปิดบูธในบิ๊กซีได้ แล้วก็ทางบริษัทบริหารสินทรัพย์ในกรุงเทพตึกซันที่พร้อมที่จะให้เราไปทำกิจกรรมโดยไม่ต้องเสียค่าเช่าซึ่งมันค่าเช่าแพงมาก เราก็ได้จังหวะที่ไปทำกิจกรรมแล้วได้ตังค์กลับมา ตอนนี้ก็เลยเชื่อมประสานกับพี่น้อง หลายๆกลุ่มที่มีเรื่องวิชาชีพ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตัวผมเองทำเป็นด้วย
อืม
อย่างเช่นเรื่อง เครื่องหนัง ตอนนั้นได้คุยกับอาจารย์อาคมไหมเมื่อกี้ได้คุยกับพี่คนหนึ่ง
บูนป่ะ
บูน
ครับ
บูนเนี่ย
ก็เลยเดี๋ยวพวกผมจะต้องไปเรียน
มาแล้วพูดถึงมาเลย
แล้วก็พอพูดถึงพวกมาเลยแล้วก็
พูดถึงก็มาเลยออกชื่อไม่ได้
ผมจะหารายได้ด้วยอันเนี้ย
ก็ออกชื่อแล้วมาเลยนะบูน
แล้วส่วนหนึ่ง บังเอิญว่าของเราอยู่ในมูลนิธิซึ่งเกี่ยวกับสงฆ์เกี่ยวกับพระ เรื่องอาหารการกินนั้นเราก็ จะได้จากประธานมูลนิธิซึ่งข้าวสารอาหารแห้ง นี้ในส่วนที่ของเราเอามาเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น3ส่วนก็คือเด็กและเยาวชน ห้วยขาแข้งวนอุทยานแล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นของทุ่งใหญ่แล้วก็จะจัดเป็นกองกองไว้พอของมาปุ๊บเราก็จะจัดการไปแต่ว่าหลักๆเรา มีงานประจำหลักเลยคือเสาร์อาทิตย์ต้องสอนศิลปะเด็กเราก็ มีอาคารดินเป็นอาคารหลังใหญ่ เป็นอาคารดินที่เป็นออฟฟิศทำงานเราด้วยแล้วก็ เด็กเสาร์อาทิตย์เราต้องมาเรียนกับเราอยู่ตอนนี้จบไปรุ่นนึงแล้ว4 ปีแล้วที่มาเรียนกับเรา
ที่ไหนเนี่ย
ที่อุทัยครับอำเภอบ้านไร่เลยบ้านพี่เด้เข้าไปข้างใน
โอ้ย
ที่วนอุทยานที่แอบทำ
ไทยนี่มีแต่เรื่องมันๆกันเลยเนี่ยนะ
ไว้ แอบทำแต่ยังไม่ได้ออกไปเชื่อมเครือข่ายก็เพิ่งเริ่มเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
เตรียมตัวไปก่อน
ไป คุยกับเครือข่ายพี่น้อง ที่ทำเรื่อง ป่าครอบครัวทำกลุ่มเครือข่ายเพื่อนผู้แข่งกลุ่มบีโดครับของกระทรวงทรัพย์ส่วนหนึ่งที่ไปคุยกันแต่เราก็ยังไม่ได้ไปแตะอะไรไปเล่าให้เขาฟังเฉยๆว่าเราทำเนี้ยมันมีช่องไหนที่สามารถที่จะเชื่อมประสานกันได้ แต่ว่าหลักๆก็คือเราก็เกาะติดแนวเขตแนวกันชนไว้เป็นหลักโดยเป้าหมายก็คือพื้นที่ชุมชนที่อยู่ต้นน้ำ เป็นสองเรื่องใหญ่ที่เรากำลังทำเป็นกรณีศึกษา ออกมาว่า ในการทำงานเนี่ย เราสามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเราเองได้ไหมในระดับหนึ่ง ก็คือตอนนี้กำลั
ถ้าถึงตอนนี้มีสองประเด็นใหญ่
งถูลู่ถูกังไปอยู่กำลังล้มลุกคลุกคลานไป
ประเด็นประเด็น ประเด็น ประเด็นเรื่องเด็ก
เรื่อง
เรื่องเด็กเนี่ย ผมตั้งใจมันจะมาดูว่ามีคน สนใจมีคนทำหรือเปล่าปรากฏว่า
เยอะ
ครับ
เยอะ อันที่สองก็คือเรื่องเศรษฐกิจใหม่
ครับ
เศรษฐกิจไม่ใช่เศรษฐกิจหรือการทำงานที่ไม่ใช่แบมือ
อันนั้นเป็นเรื่องที่
น่าตรงนี้น่าสนใจว่า
เรื่องใหญ่เรื่องนี้ผมมองว่ามัน
เขาถาม
ไม่จำเป็นต้องมีอาชีพ
มี หมอบัญชาพี่รุ่นพี่ผมถามว่า
ครับ
หรือเกษียณแล้วหรือจะไปทำอะไร
พงษ์พาณิชย์เหรอ
ฮะ
บัญชาพงษ์พาณิชย์ได้เหรอ
<laughs> ผมก็บอกว่าผมจะมาทำเรื่องข้าว ตอนนี้ผมกำลังวางแผนที่จะ ผลิตข้าวขายข้าว
มันตัวหนึ่งที่
และเรื่อง เด็กเรื่องอะไร
เรา กำลังมองว่าเนี่ยอย่างเกษตรกรเนี่ยที่ทำเรื่องผักปลอดภัยปลอดผักต่างๆเนี่ยมันทำแค่จุดแรก
อืม
อีเหนื่อยเราทำหมดเลยนะ
อ่า
แต่ว่าอีตอนมีกำไรเราไม่ทำไง
อืม
ใช่ไหม
<laughs>
อีตอนจะเลือกไปแปรรูปอะไปแปรรูปไปโน่นไปนี่ไปขายเราไม่ทำแล้วให้คนอื่นทำทีนี้เราก็ก้าวไปก้าวหนึ่งก้าวไปให้จุดที่เราทำเองให้ได้ให้ทำครบวงจรเลยมันเงินจะได้กลับมาหาเราใช่ไหมตอนนี้เราทำแค่ต้นทางเองอะ
ครับ เราไม่ทำให้คนอื่นทำ <laughs> ครับ ถ้า ผม ครับโชคดีที่เราในกลุ่มพวกเรามีเพื่อนดีๆหลายๆคนที่
ใช่ไหม
รับพืชผลทางการเกษตรเรา อย่างตะไคร้เนี่ยก็ จนเราทำไม่ทันนะครับซึ่งที่จริงทุกอาทิตย์เขาส่งเขารับเราอยู่แล้ว
อ๋อ
โรงงานเขา
นี่
<laughs> เพื่อนเราซึ่ง
เออ เนี่ยพอทำไปด้วย
อาทิตย์ละตันกว่าบาทเนี่ยเอ้ยตันกว่าเนี่ย ซึ่งกิโลนึงก็เป็น10 บาทเนี่ย
อืม
ผมทำส่งไม่ทันก็เลยสร้างเครือข่ายจนไปถึงลานสักตัวนี้ที่ปลูกตะไคร้จนถึงเมืองกาญบางส่วนที่เป็นให้ทำเร่งทำ
อืม
แล้วเราก็จะรับ
อืม
มาแล้วก็เอารถพวกเราที่เพื่อนตกงานเราที่ไม่ใช่ตกงานเพื่อนเราอยู่ในกรุงเทพ วิ่งมารับแล้วก็ เอารถมารับแล้วก็ไปส่งให้เราหน่อยไม่มีเรื่อง ก็จะมีเรื่องค่าตอบแทนเขาคือพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย และอีกเรื่องหนึ่งความจริงมันเยอะเลยมันอีกเรื่องหนึ่งที่ทำคือตอนนี้ที่ทำมาหลายปีคือเรื่องค่ายรับน้องนักศึกษาตามมหาลัยต่างๆที่เขา อย่างปีที่แล้ว12ค่ายคือทุกเดือนเลย ทุกเดือนเราก็มาวันนี้มาประชุม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาประชุมที่วนอุทยานเราก็มาดูว่าค่ายเราทำมาทั้งหมด26ค่าย2ปีเนี่ยเป็นมันหนักหมายถึงว่า เรายังไม่มีหลักสูตร
อืม
แต่ให้มาดูเรื่องกสิกรรมเรื่องความหลากหลายต่างๆก็คือ ความจริงเปิดรับค่ายเนี่ยต้องการให้เขามาช่วยเรา
อืม
ต้องการให้เขามาเป็นตัวขยายและตอนนี้คือทางมหาวิทยาลัยรามก็คือให้เราเข้าไปทำกิจกรรมในรามสองก็คือเปิดพื้นที่เรื่องสิ่งแวดล้อมจะตั้งกลุ่มรามรักป่าเพิ่มเติมก็มี กลุ่มรามอื่นๆที่อยากทำกิจกรรมเราก็จะเข้าไปทำกลุ่มในรามสอง แล้วก็มีพี่น้องเราที่เป็นนักคิดเหมือนกันไปเปิดร้าน ผักออร์แกนิกครับผักปลอดสาร
อ่า
เป็นร้านสะอาดร้านอะไรเงี้ยที่ซอยวัดกิ่งแก้วก็เลยได้ต่อจิ๊กซอว์กันไป ผักของเราถ้ามีทุกอาทิตย์เราก็สามารถ ตัดเตรียมไว้ แต่คัดเกรดอย่างกล้วยอะไรที่เราไม่ได้เหมือนกับเข็นรถไปแบบนั้นแต่ว่า
เออเออเอาหมดใช่ไหมไม่ใช่เอาหมด
ครับ แต่ของเราหวีหนึ่งอาจจะเท่าเขา2หวีในราคาอะไรเงี้ย เหมือนกล้วยหอมเราลูกใหญ่มากเลยที่ไปขายในกรุงเทพกันขาย40 บาท ร้านตรงข้ามเขามาเอาเขาไปเอาข้ามไปขาย70
<laughs> ครับ
บาท ร้อยหนึ่ง
<laughs>
ซึ่งเราโอเคเราก็ของเรามันของฟรีครับของผมเองครับ
แต่เราพอใจในสินค้าใช่ไหมอ่าใช่
ผมจะขาย30 บาทก็เรื่องของผมนะ
อืม
แล้วเวลาเข้ากรุงเทพผมก็จะมีเต็มคันรถผมครับรถปิกอัพ เข้าไปก็จะหมดในกรุงเทพ ถวายพระมั่งพระให้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นการทำงานที่
อืม
ลองแบบ คิดแบบสบายๆ
คือวนคิดถึงขั้นสุดท้ายที่ผมบอกละคือเราสามารถที่ จะเอาผลผลิตเนี่ย ไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้
ใช่
กลับมาเป็นเงินไม่ใช่ว่า
แล้ว
ไปส่งให้ผู้อื่นขายให้เราไม่ใช่
อาจารย์ขอโทษก่อนเดี๋ยวนะก่อนนิดอีกนิดหนึ่งวันเมื่อวานนี้ก็เลยเข้าไปในกรุงเทพเข้าไปที่มูลนิธิสมเด็จยันโตปุ๊บก็เห็นว่า ในมูลนิธิเนี่ยมีความพร้อมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น เรื่องสมุนไพรเรื่องนวดแผนไทย เรื่องงานการฝังเข็มเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วของเราวัตถุดิบเราก็เยอะอยู่ พืชสมุนไพรในหมู่บ้านที่มีอยู่สามารถเอาไปแล้วก็เข้ายาแล้วก็มีนักวิชาการที่อยู่ที่นั่นที่เป็นนายแพทย์นะครับเป็นแบบ วันที่จบจากต่างประเทศด้วยถ้าฝังเข็มก็จบมาจากจีน แล้วก็ กลางวันก็เป็นนายแพทย์อยู่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นั่งอะไรบ้างเนี้ยแล้วก็เสาร์อาทิตย์
มาช่วยใช่ไหม
มาที่วัดภูมิรังสี มา เรื่องเส้นเรื่องฝังเข็มเรื่องอะไรครับที่เป็น ที่มาอยู่ประจำเราก็เลยได้ คุยกับพี่น้องในหมู่บ้านที่เราทำงานว่า อย่างเขาจะตัดต้นมะเดื่อสักต้นหนึ่งมันขวางทางหลวงตัดต้นมะเดื่อนี่ผมก็จะไปบอกเขาว่าขอไว้ ตัดแล้วกองไว้ตรงนั้นแหละเพราะเรามีต้องเอาไปเข้ายา ซึ่งเราจะไม่ให้ พี่น้องที่ทำเรื่องสมุนไพรเข้าไปในป่าห้วยแข้ง แต่ความจริงแล้วเนี่ยที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันเยอะมากเลย พืชสมุนไพรหลักๆเลยอันนั้นส่วนหนึ่งที่เราพยายามโยงไปในหลายเรื่องเราก็ดูพี่น้องที่เราถนัด พอพี่น้องที่เราที่ทำงานหรือเรารู้จักว่าถนัดเรื่องอะไรเราก็จะพยายามที่ จะให้ได้มีกิจกรรมกับเชิงพื้นที่กับเราด้วยแต่เป้าหมายหลักก็คือรักษาต้นน้ำไว้ให้ได้ ก็คือทำไงได้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ช่วยกันรักษาต้นน้ำ ของอุทัยไว้ให้ได้
เดี๋ยวผมบ้างเดี๋ยวผมลอง เสนอเพื่อจะลองเชื่อมโยงกันเพราะว่า มันจะยากหน่อย5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผม มาวางแผนแล้วก็ลงมือสร้างมหาลัย ที่เขาทองเนี่ย ตอนนี้เรื่องใหญ่ๆที่จะเกี่ยวกับเรามีอยู่สัก 2-3 เรื่อง เรื่องแรกเรื่องโรงพยาบาล ผมตั้งใจทำโรงพยาบาลแต่ยังไม่ออกฤทธิ์คือยังทำอะไรก็เราไม่ได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการจะเริ่มบริการมีแพทย์แผนจีนมีอะไรเงี้ยนะ อยู่ระหว่างการสะสมคน เรื่องที่สอง จะเป็นเรื่องอพสท อพสทนี่ก็คือ มหาลัยมีนโยบายให้ อาจารย์มหาวิทยาลัย นักวิชาการไปสนองโครงการพระราชดำริ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังส่ง <coughs> อาจารย์ลงพื้นที่ ไปตามจุดต่างๆ ซึ่ง เพิ่งเริ่ม ยังไม่ เริ่มขยับเริ่มมีประเด็นเริ่มจะมีเนื้องาน ซึ่งวันข้างหน้าถ้ามันมีความพร้อมก็วันข้างหน้ามันอาจจะไปแตะมือกัน และเรื่องที่สามที่เริ่มคิดมาหลายปีแล้วเริ่มออกทำแล้วแล้วก็คิดว่าอาจจะ